มีคนแอบชอบเราไหม ทั้งๆที่เราก็มีแฟนอยู่แล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ ทุกคนก่อนอื่นนะคะ กดติดตามกดแชร์เพื่อเปิดพลังงานก่อนนะคะ ทุกคนเรามาดูกันค่ะว่ามีคนแอบชอบเราไหมทั้งที่เรามีแฟนอยู่หรือไม่มีแฟนนะคะ อุ๊ยมีคนแอบชอบเรานะคะ ทุกคนถึงแม้ว่าเรานะคะจะมีแฟนนะคะ แต่เหมือนเขาบอกว่าเป็นรักต้องห้ามอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้เป็นผู้ชายที่โรแมนติกนะคะ เข้ามาแอบชอบเราอยู่นะคะ ทุกคน แต่เขาก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกคนแต่เขาก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็ได้แค่แอบนะคะ ก็ได้แค่แอบชอบนะคะ ทุกคนมีคนแอบชอบเราเนาะนะคะ อู้ยเยอะแยะไปหมดมีแต่ผู้ชายแอบชอบทุกคนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะเขาก็จะแอบเข้าหาเราโดยการที่แบบว่า เออ ซื้อนู่นซื้อนี่มากินด้วยกัน หรือซื้อนู่นซื้อนี่มาฝากอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราเรามองว่าคนที่แอบชอบเราเป็นคนใกล้ตัวนะคะแล้วก็แบบว่าแอบเอานู่นเอานี่มาให้เลยนะคะ เป็นทั้งคนที่อายุเยอะกว่าเราก็ได้นะคะ เป็นทั้งเด็กนะคะ ที่อายุน้อยกว่าเราก็ได้นะคะเขาก็พยายามที่จะแสดงออกให้ตัวเรารู้อยู่นะคะ ว่าเขาแอบชอบเรานะคะ ทุกคนถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นนะคะเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าพยายามแสดงออกนะคะให้ให้ให้เรารู้นะคะว่า ว่าเขาน่ะชอบเรานะคะ พยายามซื้อนู่นซื้อนี่มาฝากทำนู่นทำนี่ให้อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนส่วนนะคะผู้ชายที่อายุมากกว่าที่เขาแอบชอบเราเขาก็จะเป็นลักษณะนิ่งๆนะคะ เป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้ใหญ่ก็จะมีแบบว่าเอ่อทำเป็นแบบว่าไม่ได้สนใจเรานะคะ แต่ใจใจลึกๆแล้วนะคะ ก็คือแอบชอบเรานั่นเอง แต่เขาก็รู้ตัวอยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะเขาก็เป็นผู้ใหญ่พอนะคะ เขาจึงไม่แสดงออกให้เรารู้นะคะว่าเขาชอบเรานี่คือผู้ชายที่อายุเยอะกว่าเรานะคะ เขาจะไม่แสดงออกว่าเขาชอบเรา แต่ถ้าเป็นเด็กนะคะที่อายุน้อยกว่าเรานะคะ เขาจะแสดงออกว่าเขาชอบเรานะคะ ทุกคนถึงแม้ว่าเราจะมีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็ตามนะคะ ทุกคนก็ทำไงได้นะเราสวยใช่ไหมคะก็ต้องมีคนแอบชอบเราใช่ไหมคะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดถูกใจกดคอมเมนต์นะคะ น้อมรับเอาพลังงานนี้นะคะ หรือว่า เนาะหรือว่า คอมเมนต์ว่าชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่านไพ่ค่ะทุกคน